ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ www.testthai1.com กฎกตร.ว่าด้วยการสืบสวนข้อเท็จจริง พ.ศ. 2556 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 31 ข้อ 2 และมาตรา 87 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 และมติกตร.ในการประชุมครั้งที่ 2/2556 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2556 จึงออกกฎกตร.ไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กฎกตร.นี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 2 ให้ยกเลิกกฎกตร.ว่าด้วยการสืบสวนข้อเท็จจริง พ.ศ. 2547 ข้อ 3 เมื่อมีการกล่าวหาหรือมีกรณีเป็นที่สงสัยว่าข้าราชการตำรวจผู้ใดกระทำผิดวินัย หากผู้บังคับบัญชาได้พิจารณาในเบื้องต้นแล้วไม่มีมูลหรือมีมูลเพียงพอที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงหรือมีพยานหลักฐานฟังได้ว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยและสามารถสั่งการได้ในกรณีเป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งก็ให้ผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการไปภายในอำนาจโดยไม่ต้องสืบสวนข้อเท็จจริงแต่ถ้าจะต้องสืบสวนข้อเท็จจริงก็ให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการสืบสวนข้อเท็จจริงที่กำหนดในกฎกตร.นี้ หมวด 1 บททั่วไป ข้อ 4 การสืบสวนข้อเท็จจริงหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานซึ่งผู้มีหน้าที่สืบสวนข้อเท็จจริงได้ปฏิบัติไปตามอำนาจและหน้าที่เพื่อที่จะทราบรายละเอียดแห่งพฤติการและการกระทำของข้าราชการตำรวจผู้ถูกร้องเรียนกล่าวหาหรือมีกรณีเป็นที่สงสัยว่ากรณีมีมูลที่ควรกล่าวหาว่าผู้นั้นกระทำผิดวินัยหรือไม่หรือผู้นั้นได้กระทำผิดวินัยตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่อย่างไร ข้อ 5 ภายใต้บังคับข้อ 3 กรณีที่ควรทำการสืบสวนข้อเท็จจริงได้แก่ 1. ผู้บังคับบัญชามีเหตุอันควรสงสัยว่าข้าราชการตำรวจในบังคับบัญชาผู้ใดกระทำผิดวินัย 2. มีผู้ร้องเรียนกล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจในบังคับบัญชาผู้ใดกระทำผิดวินัยโดยผู้ร้องเรียนนั้นได้แจ้งชื่อและที่อยู่ของตนเองเป็นที่แน่นอนพร้อมทั้งระบุพฤติการแห่งกรณีที่กล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจกระทำผิดวินัยนั้น 3. ส่วนราชการอื่นหรือหน่วยงานอื่นแจ้งมาให้ทราบว่าข้าราชการตำรวจในบังคับบัญชาผู้ใดกระทำผิดวินัยหรือสงสัยว่ากระทำผิดวินัย 4. มีบัตรสนเท่ห์กล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจในบังคับบัญชาผู้ใดกระทำผิดวินัยตามปกติการร้องเรียนกล่าวหาข้าราชการตำรวจว่ากระทำผิดวินัยในลักษณะเป็นบัตรสนเท่ห์ห้ามมิให้รับฟังเว้นแต่บัตรสนเท่ห์นั้นระบุข้อเท็จจริงพยานหลักฐานกรณีแวดล้อมและหรือระบุพยานบุคคลพยานวัตถุหรือพยานเอกสารชี้แนะแนวทางเพียงพอที่จะดำเนินการสืบสวนได้ 5. กรณีปรากฏเป็นข่าวในสื่อสารมวลชนใดๆว่าข้าราชการตำรวจในบังคับบัญชาผู้ใดกระทำผิดวินัยตามปกติหากไม่มีชื่อและที่อยู่ของผู้ร้องเรียนกล่าวหาห้ามมิให้รับฟังเว้นแต่ข่าวในสื่อมวลชนนั้นระบุข้อเท็จจริงพยานหลักฐานกรณีแวดล้อมและหรือระบุพยานบุคคลพยานวัตถุหรือพยานเอกสารชี้แนะแนวทางเพียงพอที่จะดำเนินการสืบสวนได้ 6. กรณีอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชาเห็นควรให้มีการสืบสวนข้อเท็จจริง ข้อ 6 เมื่อมีกรณีตามข้อ 5 เกิดขึ้นให้ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับสารวัตรหรือเทียบเท่าขึ้นไปดำเนินการสืบสวนด้วยตนเองหรือจะแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือจะสั่งให้ผู้หนึ่งผู้ใดทำการสืบสวนหรืออาจส่งประเด็นไปให้เจ้าพนักงานอื่นช่วยสืบสวนก็ได้ ข้อ 7 เมื่อผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจได้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือสั่งให้ผู้ใดดำเนินการสืบสวนเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปแล้วห้ามมิให้สั่งให้สืบสวนเรื่องนั้นเรื่องเดียวกันอีก ข้อ 8 กรณีผู้ร้องเรียนหรือส่วนราชการอื่นหรือหน่วยงานอื่นแจ้งมาตามข้อ 5 วงเล็บ 2 และ 3 ให้ผู้บังคับบัญชาที่รับเรื่องดังกล่าวแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ร้องเรียนหรือส่วนราชการหรือหน่วยงานนั้นๆทราบทุกกรณีโดยมิชักช้า หมวด 2 การแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือผู้สืบสวน ข้อ 9 ผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือสั่งให้สืบสวนยกเว้นนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการสืบสวนหรือผู้สืบสวนจะต้องไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้ 1. รู้เห็นเหตุการณ์ในเรื่องที่สืบสวน 2. มีส่วนได้เสียในเรื่องที่สืบสวน 3. มีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ถูกสืบสวน 4. เป็นผู้ร้องเรียนกล่าวหาหรือเป็นคู่สมรสบุพการีผู้สืบสันดานหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือร่วมบิดาหรือมารดากับผู้ร้องเรียนกล่าวหา 5. มีเหตุอย่างอื่นซึ่งน่าเชื่ออย่างยิ่งว่าจะทำให้การสืบสวนเสียความเป็นธรรม ข้อความในข้อ 1 ให้ใช้บังคับกับผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือผู้สั่งให้สืบสวนเฉพาะในกรณีที่ผู้นั้นรู้เห็นเหตุการณ์ในลักษณะที่มีส่วนร่วมกับการกระทำความผิด ข้อ 10 การแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือสั่งให้ผู้ใดทำการสืบสวนประธานกรรมการหรือผู้สืบสวนต้องเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรมีตำแหน่งและยศไม่ต่ำกว่าผู้ถูกกล่าวหากรณีผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรคณะกรรมการสืบสวนซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจต้องเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรเท่านั้น ในกรณีแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนให้มีคณะกรรมการซึ่งเป็นข้าราชการประจำอย่างน้อย3คนประกอบด้วยข้าราชการตำรวจอย่างน้อยกึ่งหนึ่งโดยให้มีเลขานุการ1คนเลขานุการอาจแต่งตั้งจากกรรมการสืบสวนคนใดคนหนึ่งก็ได้ในกรณีจำเป็นจะให้มีผู้ช่วยเลขานุการก็ได้ ให้นำข้อ 13 ข้อ 22 และข้อ 23 มาใช้บังคับกับเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการโดยอนุโลม ข้อ 11 การแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนหรือสั่งให้ผู้ใดทำการสืบสวนให้ทำเป็นคำสั่งโดยระบุชื่อและตำแหน่งของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกร้องเรียนเรื่องที่กล่าวหาชื่อและตำแหน่งของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสืบสวนเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการถ้ามีหรือชื่อและตำแหน่งของผู้สืบสวนทั้งนี้ให้มีสาระสำคัญตามแบบสส.1 ที่ก.ตร.กำหนด การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของกรรมการสืบสวนหรือผู้สืบสวนไม่กระทบถึงการที่ได้รับการแต่งตั้งหรือสั่งให้ทำการสืบสวนตามวรรคหนึ่ง ข้อ 12 เมื่อมีคำสั่งตามข้อ 11 แล้วให้ผู้สั่งแต่งตั้ง